หาดทรายยังสวยลายล้อมทะเลด้วยรัก ให้ใจแน่นหนัก สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงชาวราศีมิถุนในเดือนกรกฎาคม เปิดมาด้วยเพลง ไม่ได้เปิดหรอก วันนี้ถือว่าเปิดเพลงฟัง เพลงของคุณนันทิดาแก้วบัวสายทรายกับทะเล ฝนตกค่ะ บรรยากาศดีก็ จิบไวน์ฟังเพลง แล้วก็มาคุย เรื่องราวเข้าเรื่องดวงกับชาวราศีมิถุนนะคะ เดือนกรกฎาคมชาวราศีมิถุนตก การเงินนะก่อนจะเข้ารายละเอียดเนาะก่อนจะเข้ารายละเอียด เรามาคุยกันถึงตำแหน่งดาวสำคัญสำคัญในดวงก่อน เพราะว่าเดือนนี้ถือเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งของทุกๆราศีเลย เพราะว่าอะไร เพราะดาวใหญ่มฤตยูที่เขามีผล กับชีวิตของเรา ถึงเจ็ดปีกำลังจะเคลื่อนย้ายในวันที่เจ็ดกรกฎาคม ซึ่งคลิปที่แล้วก็ได้ ขยายความไปหมดแล้ว ก็ใครที่ ข้องใจก็ไปไล่ดูนั้น แต่วันนี้เราจะมาพูดถึง สี่ดาวเลย นั่นก็คือดาวราหู ราหูของชาวราศีมิถุนนะคะ อยู่ที่ภพลาภะแล้วมาจากภพอะไร สุภลาภะ สุภลาภะของเขาก็คือคุณจะมีชื่อเสียง มียศตำแหน่งดี ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง ไม่ขาดคนอุปถัมภ์ มีลาภลอยบ่อยๆ อยู่ในช่วงการบำบัดรักษาตัวรักษาใจ นั่นหมายความว่าก็คือเป็นช่วงปรับเปลี่ยน ดูแลตัวเองให้ให้เข้ากับบุคลิกภาพ ดูแลตัวเองให้เข้ากับตำแหน่ง ปรับตัวให้เข้ากับ สิ่งใหม่ๆที่กำลังเข้ามา คุณจะมี การเงินที่ไม่ขาดมือในเดือนนี้นะ บริวารสนับสนุน งานที่คุณสั่งงานไปอะไรไป เขาก็จะทำได้ดี คุณจะรู้สึกปลื้มอกปลื้มใจ คุณจะเจอกับนวัตกรรมใหม่ๆ หรือความคิดใหม่ๆที่เข้ามา เพราะอะไร นอกจาก สุภลาภะแล้วมันยาวเล็งมาที่ภพปุตตะของคุณด้วย คุณก็จะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาเสริมเติมอีก เป็นยังไงล่ะคะ ราหูของชาวราศีมิถุนนี่ดีเลิศประเสริฐมากเลยนะ ต่อมาเรามาดูที่ดาวพฤหัส ซึ่งเป็นดาวความรักและเป็นดาวการงานของคุณ เรามาเน้นกัมมะกันนะ กัมมะคือการงาน ดาวพฤหัสที่มาจากภพปัตตนิมาจรมาอยู่ที่ภพกัมมะคือภพการงาน แล้วเล็งมาที่ ภพพันธุของคุณ แล้วก็ยังตีโกนโยกไปที่ภพวินาศ เกิดอะไรขึ้นบ้าง คู่คุณจะเก่ง คุณจะมีคู่ที่เก่ง คู่คุณจะทำงานเก่งนะ คุณจะมีการงานที่ดี นะคะ การงานที่ทำเนี่ย อาจจะบางคนอ่ะที่ทำงานกงสีนะคุณอาจจะได้ขึ้นแท่นมาบริหาร คนในครอบครัวจะเชิดชูคุณขึ้นมาคุณจะเห็นว่าคุณมีความสามารถในในในคนที่ทำงานกงสีนะ หรือคนที่อยากคิดจะทำ กิจการส่วนตัวก็ทำได้นะคะกรรมวินาศอาชีพลับๆหรืองานยุ่งยากหรือยุ่งยากในงานอันนี้ต้องเกิดอยู่แล้วไม่ต้องกังวลเพราะว่าอะไรพอมีตำแหน่งใหญ่โตขึ้นงานก็จะเยอะขึ้นปัญหาก็ตามมาเยอะขึ้นมันไม่ใช่อุปสรรคอะไรเลยสำหรับชาวราศีเมถุน ยกเว้นคุณจะเครียดเกิน แล้วคุณจะกังวลเกินอันนี้ทำให้ดวงเสื่อมดวงเสียดวงถอยหลังนะต้องไม่เครียด มาถึงดาวเสาร์ดาวเสาร์ซึ่งเป็น ดาวที่ เป็นเกษตรเกษตรอยู่ในภพอะไรนับกันเลยนะถ้าบริวารญาติมิตรศัตรูคู่ครอง ในภพมรณะนะเสามรณะแข็งแรงมากเป็นเกษตรแล้วเล็งไปที่กระดุมพระ จ้า เสา เสาอยู่มรณะ เป็นเกษตรเล็งไปที่ภพการเงินของคุณแปลว่า คุณต้องระวัง เรื่องการใช้จ่ายเป็นอย่างมาก ได้เงินมาก็หมดเก็บเงินไม่ได้เก็บเงินไม่อยู่นะแต่คุณมีเงินเข้ามา ดังนั้น ถามว่า แม้ในดวงเราจะมีเงินทองเข้ามาง่ายดายแม้ในดวงเราจะมีเงินทองเข้ามาเยอะแยะอย่างไม่ต่อเนื่องแต่มันมีวันหมดนะคะถ้าคุณประมาท เพราะว่าเสาเขาแข็งแรงมากแล้วเขายังอยู่กับคุณอีกปีกว่า คุณต้องพยายามเก็บเงินให้ได้เคลื่อนย้ายเงินให้น้อยที่สุด นะคะซ่อนเงินตัวเองเลยเอาเงินเข้าแบงก์เนี่ย เนี่ยช่วงนี้บัตรเครดิตรัวเลยอะสำหรับชาวราศีมิถุน นะคะแต่ก็ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดนะคะ มฤตยูบอกไปแล้วมฤตยูเนี่ยอยู่ในภพวินาศ สัมพันธ์กับพันธุกรรมะก็คือ เป็นช่วง จะดีก็ต่อเมื่อคุณเอางานเก่าๆมาแก้ เอางานที่คนอื่นก็ทำแล้วเสียหายทำแล้วไม่ผ่านทำแล้วไม่ได้ทำแล้วไม่สำเร็จคุณเอามาทำแล้วจะสำเร็จคุณจะเดือดร้อน กับเรื่องงาน พวกนี้ ก็คือแก้ปัญหาเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาโดยเฉพาะเลย นะคะยาวๆยาวๆไปแต่ถามว่าแก้ได้ไหมแก้ได้ประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จ จะเป็นช่วงที่เดือนนี้อาจจะอึดอัดใจกับญาติพี่น้องเนาะ นะ ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องการเงินไหม นะคะอันนี้อย่างที่บอกไงว่าราศีมิถุนเนี่ย การเงิน มันเหมือนกับว่า เงินมันใช้ล่วงหน้าไปแล้วพอมันมีเงินใหม่เข้ามาเนี่ยมันก็ไม่เหลือ นะคะ วางแผนดีๆ วางแผนดีๆ เพราะว่าเงินมันเยอะ เสียดาย ถ้ามันหลุดไปเนี่ยนะ มันจะ มัน มันจะทำให้เราแบบ อืม เสีย เสีย เสียโอกาสที่จะไปลงทุนอะไรใหม่ๆ ทีนี้มาเข้ากันที่เดือนกรกฎาคม ตกการเงินนะคะ ตกการเงินเนี่ย ดาวพุธ อยู่ในตำแหน่งภพที่สาม ต้องระวังคำพูดนะคะ คำพูดเช่น ยกตนข่มท่าน หรือคุยโตโอ้อวด อันเนี้ยไม่ดี เพราะมันจะก่อศัตรูโดยที่คุณไม่รู้ตัว ดาวอาทิตย์ อยู่ในตำแหน่ง ภพที่สองของลัคนา คุณจะได้เงิน เดือนนี้คุณจะได้เงินนะ จะได้เงินจากตำแหน่งหน้าที่การงาน คุณอาจจะได้ขึ้นเงินเดือนจากตำแหน่งใหม่ๆนะ นะ เพื่อนฝูงของคุณช่วงนี้ มากเกินไป ให้ตัดบ้างทอนบ้างนะ อย่า อย่าฟุ้งเฟ้อมาก ถึงแม้คุณจะได้เงินเยอะขึ้นก็ตาม เพราะอย่างที่บอกว่า มันมี มันมีภาระหน้าที่ต้องใช้จ่าย เพราะดาวเสาร์เนี่ยมัน มันคือภาระ คุณมีภาระสำคัญที่จะต้องใช้ต้องจ่าย มันเป็นภาระที่ ที่ ที่มันฟิกอะ ดังนั้นบางทีพอเอาเงินไปสุรุ่ยสุร่ายเป็นเบี้ยหัวแตกปุ๊บพอถึงภาระเป็นเรื่องเวลาแล้วคุณก็จะไม่มีจ่ายแล้วคุณก็จะมาเครียดกลุ้มใจเดือดร้อน นะคะ คุณต้องระวัง เอ่อ เรื่องการผิดศีลธรรมนะ ถ้าชาวราศีเมถุนเนี่ย ถ้า ผิดศีลธรรมเงินทองจะไม่เข้านะ เงินทองจะไม่เข้า แล้วต้องแต่งตัวดี แต่งตัวหล่อ แต่งตัวสวย เพราะว่าดาวศุกร์ ที่มาทับลัคนาเนี่ย มันจะส่งเสริมให้ ออร่าคุณเป็นประกาย แล้วก็นำเงินทองโชคลาภมาให้ นี่เป็นไงล่ะ อิจฉาหน้าตบนะ ชาวราศีมิถุน ขอโทษค่ะ ไม่ตบค่ะ <laughs> อิจฉา <laughs> พูดเล่น พูดเล่น โอเค ขอบคุณนะคะ ชาวราศีมิถุนที่ช่วย ตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ แล้วก็เป็นราศี ที่มี เอฟ ซี ดูเยอะที่สุดเป็นอันดับสามเลย ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ขอให้ชาวราศีมิถุนมีความสุขกับตำแหน่งหน้าที่การงาน และความเจริญก้าวหน้าที่กำลังก้าวเข้ามาในชีวิตคุณครึ่งปีหลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย